สวัสดีค่ะ นักเรียนป หนึ่ง ที่น่ารักทุกคน ก็มาพบกับครูปุ๋ยอีกแล้วนะคะ เราก็จะมาเรียนในเรื่องสุดท้ายของเทอมนี้แล้วนะคะ ก็คือเรื่องการปฏิบัติตนในการดูแลสิ่งแวดล้อม หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรียนรู้สิ่งแวดล้อมค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้เลยดีกว่า นักเรียนจะต้องตั้งใจเรียนด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายในเทอมนี้แล้วค่ะ การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้คงสภาพดีไว้ ถือเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะสิ่งแวดล้อมที่ดี สะอาด และสวยงาม จะช่วยทำให้เราดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข ซึ่งการดูแลสิ่งแวดล้อมเป็นหน้าที่ของเราทุกคน เพราะการช่วยเหลือร่วมกันย่อมจะทำให้การดูแลสิ่งแวดล้อมทำได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ มีทั้งที่บ้านและในชั้นเรียน นักเรียนจะต้องติดตามเนื้อหาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ งั้นเราไปดูการดูแลสิ่งแวดล้อมที่บ้านกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ บ้านเป็นสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้ตัว และมีความสำคัญกับเรามากที่สุด และเป็นหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวที่ต้องมีส่วนร่วม ในวัยของนักเรียนนะคะ สามารถปฏิบัติตนในการดูแลสิ่งแวดล้อมที่บ้านได้ดังต่อไปนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ อย่างที่หนึ่ง รักษาความสะอาด นักเรียนจะต้องไม่ทำให้บ้านสกปรก และช่วยคุณพ่อคุณแม่ หรือผู้ปกครองทำความสะอาดบ้าน เท่าที่จะสามารถช่วยเหลือได้ เช่นอะไรคะ เช่นกวาดบ้าน ถูบ้าน หรือช่วยพ่อแม่ล้างชามค่ะ และยังมีอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ที่นักเรียนสามารถช่วยพ่อแม่หรือผู้ปกครองได้ค่ะ อย่างที่สองนะคะ จัดระเบียบ สิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวของเรา เมื่อใช้แล้วต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย รวมถึงจัดเก็บสิ่งของต่างๆ ภายในบ้านให้เรียบร้อยและเป็นระเบียบด้วยค่ะ ถ้าเป็นระเบียบนะคะ เราก็จะหาของสิ่งนั้นเจอได้ง่ายขึ้น และบ้านก็จะเรียบร้อยขึ้นค่ะ แล้วอย่างต่อมานะคะ อย่างที่สาม สาม กำจัดขยะมูลฝอย ขยะมูลฝอยนะคะ เราจะต้องนำไปทิ้งลงในถังขยะให้เรียบร้อย ถ้าเป็นเศษอาหารขยะเปียก ควรจัดแยกใส่ถุงขยะ แล้วมัดปากถุงให้แน่น ก่อนทิ้งเสมอนะคะ และเราควรทิ้งขยะทุกวัน เพื่อจะทำให้ไม่เป็นที่หมักหมมเชื้อโรค และเมื่อเราทิ้งทุกวันแล้วนะคะ จะทำให้ไม่มีกลิ่นเหม็นในบ้านค่ะ อย่างที่สี่ ปลูกต้นไม้ ดอกไม้ เราควรปลูกต้นไม้ ดอกไม้บริเวณบ้านของเรานะคะ เพื่อช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียว ช่วยสร้างความชุ่มชื้น ทำให้บ้านเราน่ามอง น่าอยู่อาศัย เพิ่มความสวยงามให้กับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ บ้านของนักเรียนปลูกต้นไม้ ดอกไม้กันหรือเปล่าคะ ถ้าปลูกบ้านนักเรียนจะต้องสวยมากๆแน่เลยค่ะ และอย่างต่อมานะคะ ห้า ใช้วัสดุย่อยสลายง่าย โดยนะคะ เราต้องลดการใช้โฟมและถุงพลาสติก และใช้วัสดุจากธรรมชาติแทน เช่น ใช้ใบตองนะคะ เพื่อลดการปล่อยสารพิษสู่สิ่งแวดล้อมนะคะ และเมื่อเราใช้วัสดุจากธรรมชาตินะคะ มันก็จะไม่ส่งผลอันตรายต่อทั้งคนและก็สัตว์ด้วยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมในชั้นเรียน สิ่งแวดล้อมที่เราใช้เป็นสถานที่ศึกษา วิชาความรู้ ในแต่ละวันนอกจากบ้านแล้ว ชั้นเรียนของโรงเรียนเป็นสิ่งแวดล้อมที่เราจะต้องใช้เวลาอยู่มาก ดังนั้น การดูแลสิ่งแวดล้อมในชั้นเรียนจึงเป็นสิ่งสำคัญ และเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะต้องมีส่วนร่วม ซึ่งสามารถปฏิบัติตนได้ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง รักษาความสะอาดนะคะ นักเรียนจะต้องทิ้งขยะลงในถังขยะ ไม่ทิ้งขยะลงพื้นห้อง และต้องไม่ทำให้ชั้นเรียนของเราสกปรกนะคะ โดยเราจะแบ่งเวรกันทำความสะอาดชั้นเรียนในแต่ละวัน และเมื่อถึงเวรของนักเรียนนะคะ นักเรียนจะต้องช่วยกันทำเวรค่ะ เพื่อทำให้ห้องเรียนของเราน่าอยู่และก็น่าเรียนค่ะ อย่างที่สอง จัดระเบียบสิ่งของในชั้นเรียน เรานะคะจะต้องช่วยกันจัดระเบียบสิ่งของในชั้นเรียนทั้งของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวมค่ะ เช่น วางรองเท้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เก็บสมุด หนังสือเรียน อุปกรณ์การเรียนใส่กระเป๋าให้เรียบร้อย ช่วยกันจัดโต๊ะเก้าอี้ให้เรียบร้อยหลังเลิกเรียนค่ะ อย่างที่สามล่ะคะ สาม รักษาของใช้ส่วนรวม เราจะต้องรักษาของใช้ส่วนรวม เวลาใช้เราจะต้องใช้อย่างระมัดระวัง เพื่อให้ของที่เราใช้ไปนะคะ คงสภาพดี มีใช้งานต่อไปได้นานๆ และเมื่อเราใช้เสร็จแล้วนะคะ จะต้องเก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อย ต้องไม่ขีดเขียนโต๊ะ เก้าอี้ ฝาผนังให้เลอะเทอะ และไม่ทำลายหรือนำสิ่งของต่างๆในชั้นเรียนไปเล่นนะคะ รวมถึงรู้จักตักเตือนเพื่อน ถ้าเห็นเพื่อนนำของส่วนรวมไปใช้อย่างไม่เหมาะสมนะคะ ต่อมานะคะ อย่างที่สี่ อย่างสุดท้ายแล้วค่ะ สี่ สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี ในชั้นเรียนเป็นสถานที่ที่น่าเรียนรู้ เช่น นำรูปภาพธรรมชาติ ผลัดเปลี่ยนมาติดในชั้นเรียน หรือจัดหาดอกไม้ต้นไม้มาจัดวาง เพื่อช่วยทำให้ห้องเรียนของเรามีความสดชื่นมากขึ้นค่ะ และเราก็ได้เรียนรู้ เรื่อง การปฏิบัติตนในการดูแลสิ่งแวดล้อมกันไปแล้วนะคะ มีทั้งการดูแลสิ่งแวดล้อมที่บ้าน และการดูแลสิ่งแวดล้อมในชั้นเรียนนะคะ นักเรียนจะต้องช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมทั้งสองสิ่งนี้ที่เราได้เรียนกันไปในวันนี้ด้วยนะคะ และต่อไปนะคะ เราก็มาถึงใบงานสุดท้ายของเทอมนี้แล้วค่ะ ก็คือใบงานที่สิบสี่ คำชี้แจงให้นักเรียนวาดภาพการดูแลสิ่งแวดล้อมที่บ้าน และระบายสีให้สวยงาม พร้อมเขียนบรรยายใต้ภาพด้วยนะคะ ว่าเราได้ทำอะไรในการดูแลสิ่งแวดล้อม ในการดูแลสิ่งแวดล้อมที่บ้านค่ะ
ตอนนี้ก็มาถึงใบงานสุดท้ายของเทอมนี้แล้วนะคะ ก็คือ ใบงานที่ สิบสี่ คำชี้แจง ให้นักเรียนวาดภาพการดูแลสิ่งแวดล้อมที่บ้าน และระบายสีให้สวยงาม พร้อมเขียนบรรยายใต้ภาพนะของนักเรียนก็จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมๆกว้างๆนะคะ ก็จะให้นักเรียนวาดรูปลงไปค่ะ ของครูนะคะ ครูก็จะวาดรูปการทิ้งขยะให้ลงถัง ก็จะเป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมที่บ้านแล้วค่ะ เมื่อครูวาดรูปเสร็จแล้วครูก็จะระบายสีและตกแต่งให้สวยงาม และสุดท้ายนะคะ เราก็อย่าลืมเขียนบรรยายใต้ภาพก็คือ การดูแลสิ่งแวดล้อมที่บ้านคือ ของครูจะเป็นการกำจัดขยะมูลฝอย โดยการทิ้งขยะให้ลงในถัง เมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาทางไลน์กลุ่มของเรานะคะ ขอบคุณนักเรียนมากเลยนะคะ ที่ตั้งใจเรียนและดูกันจนจบคลิป ไว้เจอกันใหม่เทอมหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ